นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระบรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงดำรงฐานะพระบรมราชูปถัมภกของสภากาชาดไทยเป็นต้นมา พระองค์ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆ อันเป็นประโยชน์สุขแก่ประชาชนชาวไทย และสภากาชาดไทยมากมายนานับประการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีความห่วงใยประชาชนชาวไทยในทุกๆด้าน โดยเฉพาะในด้านสุขภาพอนามัย ซึ่งพระองค์ทรงถือว่าปัญหาด้านสุขภาพอนามัยของประชาชนนั้นเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องได้รับการแก้ไข ทรงเป็นห่วงและเอื้ออาทรต่อทุกสุขของประสบนิกรอย่างจริงจัง โดยเฉพาะความทุกข์ของไพร่ฟ้าจากโรคภัยไข้เจ็บ ดังจะเห็นได้จากพระราชทานพระเมตตาแก่ประสบนิกรชาวไทย ให้มีที่พึ่งพิงยามเจ็บป่วย พระราชทานเรือเวชพาที่ทรงสร้างขึ้นด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ให้สภากาชาดไทย ใช้เป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นำไปตรวจรักษาพยาบาลราษฎรที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ตามลำแม่น้ำ และยังได้นำเรือออกบรรเทาทุกข์สงเคราะห์ราษฎรในขณะเดียวกัน นอกจากนี้ยังพระราชทานทรัพย์ส่วนหนึ่ง ให้สภากาชาดไทย สร้างอาคารรักษาพยาบาลเพื่อให้เพียงพอกับการรักษาพยาบาลผู้ป่วย อีกทั้งยังมีเหล่ากาชาดจังหวัดเป็นตัวแทนของสภากาชาดไทย มีหน้าที่ดูแลทุกสุขของราษฎรในพระองค์ ยามเมื่อประเทศชาติหรือราษฎรประสบภัยพิบัติ พระองค์ทรงห่วงใยในราษฎรของพระองค์ ดังจะเห็นได้จากเมื่อเกิดเหตุการณ์วิกฤตน้ำท่วมในปีนี้ พระองค์ทรงพระราชทานเงินจำนวนหนึ่งให้สภากาชาดไทยนำไปช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยน้ำท่วม พร้อมทั้งพระราชกระแสทรงห่วงใยราษฎรที่กำลังประสบอุทกภัยในทุกพื้นที่ ด้วยพระเมตตาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยในราษฎรของพระองค์ ที่ทรงพระราชทานให้สภากาชาดไทย ปฏิบัติบำเพ็ญมาตลอดเวลาอันยาวนานนั้น ได้ก่อประโยชน์เกื้อกูลแก่มหาชนชาวไทย มากมายเป็นอเนกประการในการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข ตลอดจนส่งเสริมการมีสุขภาพที่ดีของประชาชนชาวไทยตลอดไป